Feeling go out, this feeling don't drought, this party won't end. If I didn't ride blade on curve, would you still? If I'm in my mind at work, would you still?
บินบ่อยขนาดนี้ก็ต้องมากับคลิปรีวิวซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วไหม สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสิริธร ปิ่นทอง ชื่อเล่นชื่อกรีน ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่หนึ่ง ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเป็นตัวแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับการจองตั๋วบินเวลาเรากลับบ้านค่ะ โดยเราจะใช้เป็นสองแอปหลักๆนะคะ ก็คือเป็นตัวแอป Agoda กับ trip dot com ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าจอกันแล้วนะคะ เดี๋ยวกินจะเริ่มคร่าวๆว่าเวลากินจองทำอะไรไปบ้างค่ะ มาดูที่หน้าจอไปพร้อมกันดีกว่าค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ กินก็จะเข้ามาที่ตัวหน้าแอป Agoda ค่ะ เลือกต้นทาง ต้นทางที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือเชียงใหม่ค่ะ กินก็เลือกเป็นต้นทางเชียงใหม่แล้วก็ปลายทางเลือกเป็นกรุงเทพค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าไม่เราไม่ลงกรุงเทพเราก็จะลงหัวหิน ซึ่งเป็นบ้านเกิดเราเองค่ะ โดยวันเราเลือกเป็นวันนี้เลยค่ะ ผู้โดยสารหนึ่งคนชั้นประหยัดค่ะ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าใครต้องการไปพักในกรุงเทพสามารถจองที่พักได้ด้วยนะคะ ตัว Agoda เนี่ยก็คือจองง่ายมากๆ มาค้นหาเที่ยวบินกันดีกว่า ตอนนี้มาถึงหน้าหาเที่ยวบินแล้วนะคะ โดยวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาเนี่ยก็มี Thai Lion Air ที่ราคาถูกสุดในตอนนี้ค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นวันที่บินเลย ราคาตั๋วก็จะค่อนข้างสูงค่ะ คำแนะนำของเรา ถ้าเกิดว่าต้องการจองตั๋วให้ได้ราคาที่น่ารัก แนะนำให้จองช่วงเช้าๆค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นราคาเริ่มต้นของวันค่ะ ยังไงก็ลองเอาทริคนี้ไปลองใช้ดูนะคะ นอกเหนือจากตัวแอป Agoda ที่เราอยากแนะนำแล้วก็มีแอป Trip ค่ะ ที่เรารู้สึกว่าใช้ดีเหมือนกัน ตัว Trip นี่ก็ใช้คล้ายๆกันเลยค่ะ อย่างแรกก็ไปที่เที่ยวบิน เลือกต้นทางแล้วก็เลือกปลายทางได้เลย อันนี้เรายังไม่เคยจองทริปในตัวคอมนะคะ ก็เลยไม่ได้มีแบบที่ในไทยที่บันทึกไว้ ลองเป็นเชียงใหม่ละกันค่ะ ไปยัง เอ่ม ปกติกรุงเทพลงได้สองที่นะคะ ก็คือดอนเมืองกับลงสุวรรณภูมิ เราใช้เป็นสุวรรณภูมิแล้วกันเนาะ อ่า เป็นวันที่ ยี่สิบสอง อ๋อ เพราะว่าอันนี้จองเป็นไปกลับ ถ้าเป็นเที่ยวเดียวก็สามารถเลือกแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ค้นหาเที่ยวบินได้เลย บินตรงตอนนี้มีราคา สองพันหกร้อย ค่ะ เป็นเวียดเจ็ต กลับไปเมื่อเมื่อกี้หน่อย เมื่อกี้มี สองพันสองร้อย ไทยไลออนแอร์ ก็จะเห็นได้ว่าแบบแค่สองแอปที่เราดูเทียบกันเนี่ย ราคาก็ไม่เท่ากันแล้ว ยังไงถ้าเกิดว่าใครสนใจบินก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลหลายๆแอปเอามาเทียบกันนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ